อีกหนึ่งเมนูที่ดีกว่านะครับจะต้องบอกว่าเมนูนี้สามารถเป็นอาหารเช้าก็ได้เราจะทำกราโนล่าครับแต่กราโนล่าของเราจะมาในลักษณะแท่งสามารถพกพาติดตัวไปรับประทานที่ไหนก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมต้องการเมนูนี้กราโนล่าบาร์ครับ สำหรับกราโนล่าบาร์สูตรนี้นะครับต้องบอกว่ามีส่วนประกอบที่มีประโยชน์อยู่มากมายครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวแห้งนะครับลักษณะนี้พลเลือกแบบที่ไม่หวานนะครับแล้วเราก็ยังมีเมล็ดฟักทองมีถั่ววอลนัทนะฮะมีข้าวโอ๊ตครับผมแล้วเราก็จะมีสารให้ความหวานนั่นก็คือตัวน้ำตาลทรายแดง เมเปิลไซรัปครับเมเปิลไซรัปก็คือเป็นน้ำเชื่อมที่มาจากต้นเมเปิลนะครับเวลาที่คุณผู้ชมซื้อเนี่ยซื้อเมเปิลไซรัปของแท้อย่าซื้อน้ำเชื่อมที่เป็นรสเมเปิลอันนั้นก็จะมีแต่น้ำตาลแล้วก็มีกลิ่นอย่างเดียวนะครับนอกจากนั้นฮะก็ยังมีอีกส่วนประกอบหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือเมล็ดทานตะวันครับ ต้องบอกว่าเมล็ดทานตะวันเนี่ยอาจจะเป็นของทานเล่นที่ เราไม่ได้คิดถึงมากมายเท่าไหร่นักแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า เขาเนี่ยเป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยวิตามินอ e ที่สูงมากถ้าเทียบกับถั่วเหลืองหรือเมล็ดข้าวโพดนะครับเขามี วิตามินอ e นะครับสูงกว่าถึง3เท่าครับดังนั้นการที่เราทานเมล็ดทานตะวันเป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรามีผิวพรรณที่ดีมีสุขภาพที่ดีและก็ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้เมล็ดทานตะวันเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกราโนล่าบาร์กันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปในชามผสมครับ ตามด้วยเมเปิลไซรัป เกลือครับผม3/4ช้อนชานะครับคนให้พอเข้ากันครับ พอน้ำตาลเมเปิลไซรัปแล้วก็เกลือเนี่ยเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราจะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปครับจะสังเกตนะฮะว่าครัวของผมเนี่ยมีน้ำมันรำข้าวติดครัวไว้อยู่เสมอเลยเพราะว่านอกจากที่เราจะทำอาหารคาวอาหารหวานเรายังสามารถมาทำเจ้า snack อาหารเช้าดีๆแบบกราโนล่าบาร์ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขามีแต่สารอาหารดีๆนะครับอย่าง oryzanol ที่มีอยู่ในน้ำมันรำข้าวขวดนี้ถึง 6,000 ppm นะครับเราจะใช้น้ำมันรำข้าวเป็นส่วนประกอบ เศษ1/3ถ้วยครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ผมจะตักแยกออกมาประมาณครึ่งถ้วยตวงนะฮะนำมาบดสับนะครับ ใส่ลงไปครับ เชื่อไหมฮะว่ากำลังจะเสร็จแล้วครับ ที่เหลือเราก็ใส่ส่วนประกอบทั้งหมดลงไปครับซึ่งตัวเมล็ดทานตะวันผมจะใช้ครึ่งถ้วยตวงฮะ เมล็ดฟักทองครึ่งถ้วยใส่ลงไปครับส่วนพีแคนเนี่ยนะครับชิ้นเขาจะใหญ่เล็กน้อยสับนิดหนึ่งครับ ใส่มะพร้าวครับผมใส่ข้าวโอ๊ต คนครับกราโนล่านะครับความหนาบางเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยสำหรับวันนี้ผมจะทำให้บางนิดนึงผมเตรียมถาดอบไว้เหมือนเป็นถาดอบที่เราใช้อบบราวนี่นะครับขนาด 11 คูณ 11 นิ้วนะฮะเราลองฟอยล์ไว้นะครับลองฟอยล์ไว้2ด้านแบบนี้แล้วก็ฉีดสเปรย์นิดนึงครับเพื่อให้เขาไม่ติดนะฮะ เอาละแค่นี้ฮะเสร็จแล้วครับ เกลี่ยๆให้ทั่วพิมพ์ครับหลังจากที่เราปาดทั่วๆแล้วนะครับสิ่งที่เราทำเราต้องกดครับ ในการอบกราโนล่าบาร์นะครับผมใช้อุณหภูมิที่ต่ำนิด150 องศาเราจะอบเป็นเวลา 45 นาทีครับ กราโนล่าของเราเซ็ตตัวแล้วนะฮะแต่ระหว่างที่เขายังร้อนๆอยู่เนี่ยครับเรายังไม่เอาออกจากถาดนะครับผมจะพักให้อุ่นขึ้นมานิดนึงเป็นเวลา 15 นาทีก่อนครับ 15 นาทีแล้วนะครับตอนนี้เรียกว่าอุ่นๆยังไม่ได้เย็นดีครับเราจะต้องตัดเขาในถาดนะครับเราก็แบ่งเป็นแท่งในลักษณะที่เราต้องการเลยนะครับ หลังจากที่เราตัดแบ่งแล้วนะฮะเราก็จะทิ้งให้เย็นสนิทดีนะครับอีกประมาณสัก 10-15 นาทีเท่านั้นเองครับเย็นสนิทแล้วครับ ถ้าเย็นสนิทแล้วเราก็เอาออกจากถาดได้เลยฮะสำหรับเศษที่แตกๆนี่นะครับคุณผู้ชมครับผมแนะนำเราใส่ไว้ในกระปุกสุญญากาศครับเวลาที่เราทานอาหารเช้าโยเกิร์ตผลไม้เราก็ราดลงไปด้านบนได้นะครับโรยๆได้ส่วนที่เป็นแท่งๆพวกนี้นะครับเช่นเดียวกันเราก็สามารถห่อไว้นะครับไม่ให้โดนอากาศไม่ให้โดนลมพกพาไปทานที่ที่ทำงานหลังออกกำลังกายก็ได้นะครับและนี่ก็คือกราโนลาบาร์ครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากจะพลาดเมนูดีๆแบบนี้นะครับง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่ม Subscribe เลยครับ